มาดูวิถีการโคจรของดาว ที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา ของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะแล้วก็เป็นเดือนที่ดีด้วยนะ เดือนที่ดียังไง ในเรือนการเงินเนี่ย ดาวหลายดวงเข้ามามารุมมาตุ้มอยู่ นะครับก็คือมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวภพวินาศนะ ในความเป็นวินาศเนี่ยช่วงเดือนตุลาเนี่ยมีราหูเข้าหรือในพื้นดวงใครก็ตาม มีพระราหูอยู่อาทิตย์จะเสีย มีเหตุต้องเสียทรัพย์ เยอะด้วยยุ่งยากด้วย แม้แต่แสวงหาทรัพย์ก็จะยากแต่ถ้าใครไม่มีราหูอยู่แล้วก็พฤศจิกายนราหูย้าย อาทิตย์มาส่องในภพการเงินดีมาก แสงสว่างเกิดขึ้นที่อาชีพการงาน แสงสว่างเกิดขึ้นที่เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แล้วมีพุธอยู่ด้วยนี่คือการจัดทำบัญชี จัดทำตารางจัดทำออเดอร์จัดการบริหารเรื่องทรัพย์ตอนนี้คำพูดเป็นเงินเป็นทองนะครับแล้วก็ต้องขยันพูดด้วยเพราะอังคารร่วมอยู่ด้วยในภพการเงินนะ ส่วนดาวภพการเงินนั้นต้นเดือน ถึงวันที่สามนะ ยังโคจรอยู่ในภพวินาศ ก็ยังยังไม่ดีไม่ดีก็เพราะว่าพระศุกร์เนี่ย เล็งพระเสาร์ที่ภพอริ บางคนก็อาจจะเสียเรื่อง เอ่อลูกหลานบริวารใช้เงินเยอะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องคดีความ บางคนก็ หนี้สิน นะครับ พอมีเงินมีทองเข้ามาก็ต้องถูกเจ้าหนี้เบียดบังเอาไปก็ต้องใช้หนี้เขานี่คือช่วงพระศุกร์ เล็งกับพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูนะครับแต่พระศุกร์เนี่ย จะย้ายนะเข้ามากลุ่มลักษณ์แต่กลุ่มลักษณ์แล้วก็เป็นนิด นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เป็นช่วงที่ พระศุกร์เพ็ญ นะครับเพราะได้รับแสงจากอาทิตย์นั้นพระศุกร์ก็เป็นดาวสุภะ แม้จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาบ้างแต่ก็จะพ้นผ่านได้ไม่ดีเรื่องอะไร เรื่องความสวยความงามนะผิวพรรณ หน้าตามันจะซุบซีด นะ แต่ก็มีเรื่องของการบำรุงเอานะครับก็จะแก้ให้พ้นผ่านได้ แต่พอพระศุกร์เข้ามากลุ่มลักษณ์เนี่ย เล็งกับราหู ราหูคือดาวภพอริมาอยู่ที่ภพปัตตนิเอออาจารย์บางท่านก็บอกว่าเกิดพินทุบาทนะครับก็คือเรื่องของความรักจะมีปัญหา ถ้าไม่มองในเรื่องของความรักเนี่ยอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน มาเล็งกับดาวการเงินตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนจึงต้องระมัดระวัง การทำสัญญากู้ยืมอะไรไม่จำเป็นจริงๆให้เลี่ยง ถ้าการนั้นเป็นไปเพื่อ เอ่อการประกอบอาชีพการงานต้องการเอามาหมุน ก็ต้องทำอยู่ในระบบ ถ้าไปนอกระบบนี่ ต่อไปทุกทนยิ่งกว่านะครับยิ่งกว่าไม่มีอีกเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยแม้คุณไม่มีเขาก็จะต้องทำให้คุณมีแล้วมาเบียดบังเอายึดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในช่วงที่พระศุกร์เล็งกับราหูเนี่ย สามพฤศจิกายนไปถึงสามสิบพฤศจิกายนเลยถือว่าทั้งเดือนนะครับ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเรื่องการกู้การยืมการทำสัญญาธุรกรรมทางด้านการเงิน ระวังให้มากผิดพลาดพลั้งเผลอเชื่อคนง่าย จะเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็กระทบเรื่องของความรักด้วยนะครับแต่วิธีการแก้เคล็ดแก้เคราะห์ราหูนี่ก็ แนะนำไปแล้วนะไปดูคลิปก่อนนะครับอธิบายไว้ให้ชัดเจนแล้วลองไปปฏิบัติตามนั้นดู หรืออ่ะง่ายๆสั้นๆก็ได้ มีหนี้ใช้หนี้นะครับอย่าไปก่อหนี้เพิ่ม แต่ถ้าอยากสร้างบุญสร้างกุศลนะ สงเคราะห์ดูแล ผู้ครองคนรักตนเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าทอดทิ้งต้องดูแลกันผิดพลาดพลั้งเผลอขออโหสิอภัยต่อกันนะครับจะดีมาก แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ประหยัดมัธยัสถ์นะ ใช้สิ่งที่จำเป็นแล้วก็อย่าหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆเพราะว่าการที่ดาวเล็งลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเชื่อ หลงเชื่อโดยเฉพาะเอาเงินมาล่อเอาลักมารวงจบเลย เสี่ยงมากนะครับแต่ในด้านที่ดีคุณก็จะยังมี กัลยาณมิตร พระอาทิตย์คือคนที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เข้ามาอยู่ในภพกระดุมพระ แต่เป็นนิด นิดนี่ก็หมายความว่าเออท่านอาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่แต่ อาทิตย์เล็งกับพฤหัสบดี ได้คู่มิตรใหญ่พฤหัสคือใครพฤหัสคือดาวภพปัตตนิ หมายถึงคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนคนที่มาเกี่ยวข้องผูกพันนะครับ มาเป็นราชาโชคในภพมรณะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลได้ไปทำบุญทำกุศลบางคนก็จะได้ทรัพย์มรดก อันเกี่ยวเนื่องจากคู่ครองหรือผลตอบแทนจากหุ้นนะครับพฤหัสอีกดวงหนึ่งคือดาวภพพันธุ พอไปอยู่ที่ภพมรณะก็จะหมายถึง บ้านเรือนที่ดินทรัพย์สินมรดกก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลงกับอาทิตย์ มาเลงกับอังคารด้วยได้ทั้งคู่มิตรคู่สมพล นะ เรื่อง การต่างประเทศดี เรื่องทรัพย์สินมรดกดีจะซื้อจะขายที่ดินอสังหาจะประสบความสำเร็จดีนะครับสิ้นสุด วันที่สิบเจ็ด ตุลาคมเออสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ สิบเจ็ดตุลาถึงสิบเจ็ดพฤศจิกานะครับสิบเจ็ดพฤศจิกาอาทิตย์จะย้ายแล้วเข้าสู่ภพสหัชชะแล้วก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามา แต่ช่วงที่อาทิตย์อังคาร แล้วก็พุธอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมาะแก่การเจรจา เรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินมรดกเรื่องการซื้อขายที่ดิน เรื่องเอ่อการซื้อขายกรมธรรม์ประกันภัยเรื่องของความเจ็บความป่วยความเสียหายใดๆหรือเรื่องของการต่างประเทศนะครับเหมาะที่จะดำเนินการเรื่องพวกนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือกัลยาณมิตรเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ใน วันที่หกพุธคือตัวคุณเนี่ยย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะอ่า เหมือนจะได้อุดมเกณฑ์ด้วย นะครับคำว่าอุดมเกณฑ์ก็คือความมั่งมีความก้าวหน้าความเจริญนะความสมบูรณ์ ก็ถือว่าค้าขายดี เดินการตลาดดีสังคมดีนะครับหรือไปต่างประเทศก็ดี อังคาร เข้ามาวันที่สิบหกเป็นเกษตรในภพสหัชชะ จะต้องพูดต้องเจรจาต้องติดต่อสื่อสารต้องใช้ความเพียร นะครับในภพสหัชชะก็คือการติดต่อการสื่อสารนะ แล้วก็เรื่องของสังคมการเดินทางเพื่อนพี่น้องนะครับ จะมีเข้ามา แต่ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงการได้ร่วมกิจกรรมเพื่อสังคมก็ดี การได้สร้างกุศลก็ดีอังคารพุธเล็งกับพระเกศอ่าวันที่สิบเจ็ดอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมอ่าก็เป็นช่วงกฐิน กฐินเสร็จก็ลอยกระทงนี่คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นแล้ว คุณจะได้ไปร่วมจัดร่วมทำก็ถือว่าเป็นการสร้างกุศลบำเพ็ญบารมี เอาทำงานลอยกระทง เอ่อบำเพ็ญบารมีด้วยเหรอนั่นก็คือการทำบุญเช่นเดียวกันคือการบูชาลอยพระพุทธบาทนะครับ ช่วงบุญกฐินบุญตามพระธรรมวินัย ก็ไปร่วมไปจัดไปทำลงมือทำได้ทั้งให้ทาน ได้ทั้งรักษาศีลได้ทั้งฟังธรรมได้ทั้งเจริญจิตภาวนา ได้ทั้งกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ทั้งอนุโมทนาบุญโอ้ได้บุญกิริยาวัตถุ สิบครบ ก็ถือว่าเป็นกุศลเพราะฉะนั้นงานสังคมการติดต่อการเดินทางจะไปต่างประเทศก็สำเร็จดีจะไปทำบุญทำกุศลก็ได้บุญได้กุศลมีความสุขใจแล้วก็มีชื่อเสียงดีอันเนี้ยดาวได้อุดมเกณฑ์นะครับแล้วก็ อาจจะได้พบกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมาได้พบพระผู้ใหญ่ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เนี่ยก็เป็นมงคลเพราะว่าได้บูชาผู้ที่ควรบูชาเป็นมงคล ดีกว่าเอาพระเครื่องมาแขวนคอนะการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลยิ่งกว่าพระเครื่องนะครับ เพราะว่านี่เป็นคำสอนของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้สอนให้แขวนพระเครื่องแล้วเป็นมงคล พระองค์ท่านสอนมงคลสามสิบแปดมีข้อหนึ่งปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง บูชาผู้ที่ควรบูชายกย่องผู้ที่ควรยกย่อง เป็นมงคลชีวิตช่วงที่ตัวคุณคือ พระพุธ อาทิตย์ร่วมอังคารเสริมเล็งพระเกศในภพสุภะช่วงนี้แหละ ที่คุณจะเกิดมงคลชีวิตตัวเอง และถ้าใครที่ใคร่บุญใคร่กุศลนะช่วงที่พระเกศโคจรในภพสุภะเนี่ยอย่าลืม ทำบุญทำกุศลแล้ว อุทิศให้แก่เทวดาอารักษ์ผู้พิทักษ์ประจำตัว นะถ้าอยู่ที่บ้านผีบ้านผีเรือนนั่นเราก็เรียกว่าอารักขเทวดา กรวดน้ำอุทิศบุญให้ท่านด้วย ที่ดิน นอกชายคาพื้นที่บ้าน ก็ ภุมมเทวดากรวดน้ำอุทิศให้ท่านด้วย รวมทั้งอุทิศให้แก่เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ญาติพี่น้องบรรพบุรุษ นะ ให้เขาเหล่านั้นอนุโมทนาบุญที่คุณได้สร้างได้ทำให้เขาเหล่านั้นมีความสุขอ่ากรวดน้ำจบ เสร็จแล้วอธิษฐานขอพร จักสำเร็จ ในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยนะ นะ บุญเปิดดวงเปิดสวรรค์เปิดความดีงามก็หลั่งไหลเข้ามานะครับอันนี้อิทธิฤทธิ์ของพระเกศ อยู่ในภพสุภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเทวดามาอนุเคราะห์เป็นอย่างนั้นนะครับ และไปพูดถึงเรื่องของ ความสุขใจ ลาภลอย การเสี่ยงโชค แล้วก็เรื่องของความรักนะครับอ่ะไปดูเรื่องของลูกหลานบริวารก่อนพระเสาร์ โคจรในภพอริแล้วก็พักองศาถอยหลัง อันนี้แปลง่ายๆธรรมดาว่าลูกดื้อมาก ดื้อมากซนมากอาจจะยังไม่ได้ดังใจแต่ หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยพระเสาร์จะเริ่มเดินหน้า คุณจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้ลูกหลานบริวารนะครับคอยส่งเสริมเกื้อหนุน เป็นที่ปรึกษาให้หรือ คุณก็อาจจะได้ลูกหลานบริวารมาเป็นที่ปรึกษาอันนี้ในเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยคือดาวภพปุตตะ โคจรในภพอริอริถ้าแปลดีก็แปลว่าที่ปรึกษาถ้าแปลไม่ดีแปลว่าขี้ดื้อ เจ็บไข้ได้ป่วย และที่ต้องระวังให้มากที่สุด ปุตตะหมายถึงการเสพการดื่ม นะถ้าลูกหลานบริวารเราเนี่ยเสพดื่มกิน เมาไม้ อยู่ในสุรายาเสพติด ช่วงนี้ติดคุกติดตาราง นะครับมีคดีความมีปัญหาอุปสรรคหรือมีเหตุต้องเจ็บตัว อันนี้เรียกว่าพระเสาร์ปุตตะเป็นอริ อริดาวเจ้าอริไปเป็นปัจอยู่ภพปัตตนิคือพระราหู ไปเป็นปัตตนิเล็งลัก อันเนี้ยก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของความรัก การร่วมหุ้นการลงทุนใดๆมันก็จะสั่นคลอน นะครับเจ้าเรือนปัตตนิไปมรณะ ก็อาจจะต้องจำห่างจำพรากนะจำห่างจำพราก จากผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักหรือเพราะการเดินทางห่างกัน นะหรือเพราะการเลิกร้างห่างไกลก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็ก็อย่าได้ประมาทนะอันมีเหตุจากอารมณ์ปุตตะแปลว่าอารมณ์ ปุตตะแปลว่าลูกหลานบริวารปุตตะแปลว่าการพนันการเสี่ยงโชคก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับมีสติอย่าประมาท ก็แคล้วคลาดปลอดภัยแต่ถ้าอยากแก้เคล็ดแก้เคราะห์นะ ให้ชีวิตสัตว์ สัตว์เจ็บสัตว์ป่วย หรือคนเจ็บคนป่วย ผู้ชราผู้สูงวัย นะครับ สงเคราะห์เกื้อหนุน ก็เป็นบุญเป็นกุศล นะ คนทุกข์คนยากลำบาก เหมาะมากสำหรับชาวลัคนาราศีกันที่จะเสริมดวงชะตา แก้เคราะห์แก้กรรมแก้เรื่องที่ไม่ดีอันมองไม่เห็น อาจจะเกิดขึ้นแก่ลูกหลานบริวาร อาจจะเกิดขึ้นแก่คู่ครองคนรักนะครับ ด้วยการ ช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วย นะ ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธ ดูแลคนเฒ่าคนแก่ ผู้ที่เป็นญาติอย่าได้ทอดทิ้ง แล้วก็มีโอกาสเข้าวัดปฏิบัติธรรมถือศีลแปดบ้างศีลอุโบสถดี เมื่อได้ทำเช่นนี้ก็อุทิศบุญให้กับ ลูกหลานบริวารในทุกภพชาติ ที่เราติดหนี้ค้างเขาอยู่ ด้วยเคยฆ่าเคยทำลายเคยทำแท้งก็ตามเคยทอดทิ้งเขาก็ตาม นะครับอีกทั้งคู่ครองคนรักที่เคยวอกแวก ทำไม่ดีกับเขา ในทุกภพทุกชาติด้วยแล้วอุทิศบุญนี้ให้แก่เขาขออโหสิกรรมกันด้วย หากเขารับรู้อโหสิกรรมก็ไม่มีเวรต่อกัน ดวงชะตาเปิดรับโชคลาภผลความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเริ่มต้นเดือนก็เด่นเลย พระจันทร์เป็นมหาอุด ในภพสุภะพ่อแม่ครูบาอาจารย์อำนวยผลนะครับเรื่องโชคลาภผลนวางช่วงบ่ายๆวันที่หนึ่ง เป็นราชาโชคกุมลัคนาอีกต่างหากมาเองไม่ต้องไปดิ้นรนหาจักได้จักเห็นเอง แต่จะเอาได้หรือไม่อยู่ตรงนี้หก เล็งอ๋อหกยังไม่มา ราหู เล็งลัก พื้นดวงชะตามีอะไรรับถ้ามีพุธ ศุกร์อาทิตย์รับ ก็อาจจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าไม่มีก็โล่งหน่อย นะมีโอกาสมีโชคมีลาภเพราะว่าดาวแห่งโชคลาภผลดีแล้วก็เป็นเดือนที่ได้จันทรุสุริยาอาพูดถึงทุกๆราศีมา ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าพระจันทร์ คือดาวแห่งโชคนะครับ พระจันทร์เนี่ยจะเป็นเกษตร มั่นคงแปลว่ามีโชคมีลาภ สองวันครึ่งในราศีกรกฎวันที่สี่ถึงหก สี่ถึงหก พฤศจิกายน แต่ก็เป็นช่วงที่ต้องระวังด้วยเพราะว่าในระหว่างเนี่ยอาทิตย์ราหูอยู่ด้วยกันที่ภพปัตตนิ ระวังการถูกหลอกถูกโกงผิดพลาดผิดหวังนะซื้อหวยอย่าฝากใครซื้อเองประมาณนั้น นะครับ เพราะว่าเผื่อถูกมา เออไอคนรับฝากเขาบอกไม่ได้ซื้อแต่เขาก็ฉ้อโกงเราไปจะมีปัญหากันภายหลัง อีกครั้งก็วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก อาทิตย์นวางมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เล็งกับราหูพุธศุกร์อยู่ด้วย ก็ระวัง คนหลอกคนโกงและตัวเองไม่สบายด้วยสองช่วงสองเวลาเนี่ยนะครับแต่ช่วงที่พระจันทร์โคจรที่ภพลาภะสี่ถึงหก ก็ได้จันทรุสุริยา ชาวลัคนาราศีกันจะเด่นเรื่องอะไร ถ้าพระจันทร์อยู่ที่ภพลาภะเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องเงินเรื่องทองครับอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะ อ่าอังคารอยู่อ่ะพุธอยู่ในช่วงแรกนะครับช่วงแรกเนี่ยอยู่ สำคัญคืออาทิตย์อยู่ที่ภพการเงินเล็งกับพฤหัสบดีที่อยู่ภพมรณะ ผู้ของคนรักคนต่างถิ่นแดนไกลญาติพี่น้องทางไกลทรัพย์สินมรดกใดๆก็ตาม ทำให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับอันนี้เรียกว่าช่วง พระจันทร์อยู่ที่ภพลาภะ อาทิตย์อยู่ที่ภพการเงินพฤหัสอยู่ที่ภพมรณะก็ดีเรื่องพวกนี้ แล้วก็ ช่วงปลายเดือนตุลายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าตุลา พระจันทร์อยู่ที่ภพมรณะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบตุลาคมเนี่ยเหมาะแก่การติดต่อคนทางไกลเหมาะแก่การเดินทางไกลเหมาะแก่การสร้างบุญสร้างกุศลกับพระสงฆ์องค์เจ้าองค์เณร เหมาะแก่การ จัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกนะครับจะประสบความสำเร็จได้ทรัพย์ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนสนับสนุนดีด้วย อีกช่วงหนึ่งวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน พระจันทร์มาที่ภพกดุมภะอันนี้คือสุดยอด เป็นช่วงที่ริเริ่มการงานใด การงานนั้นจะนำซึ่งลาภผลกำไรมาให้มหาศาล เป็นช่วงที่ จัดการเรื่องเงินเรื่องทอง ใครไม่เป็นเรื่องบัญชีค่าใช้จ่าย คงต้องหาสมุดเล็กๆมานั่งจดนั่งเขียน ฝึกทำบัญชี จะเป็นเหตุแห่งความมั่งมีเป็นลำดับไป คือเมื่อดาวได้จันทรุสุริยาเนี่ย เป็นดวงดาวรุ่งขึ้นมาแล้วเป็นดาวค้างฟ้าไม่มีตกต่ำอีก เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆสามช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลา วันที่ สี่ถึงหก พฤศจิกาและ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกาดำเนินการดังกล่าว จะเป็นช่วงขาขึ้นพอขึ้นแล้วไม่มีลงจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตามตำราครูว่าจันทรุสุริยาส่งผลเช่นนี้ ให้มียศมีอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยฐานะเพิ่มขึ้นแล้วก็ เจริญรุ่งเรือง นะอย่างหาใครเทียบมิได้เป็นดังนั้นนะครับ แต่การที่ราหูเล็งกับพระศุกร์ตลอดทั้งเดือนก็ นอกจากมีความเชื่อความศรัทธาแล้ว ปัญญา สติต้องเอาเข้ามาใช้กำกับอยู่ตลอดนะครับเพราะ แปดเล็งสุขกุมลักเล็งลัก อันตรายเชื่อง่ายรักง่ายหลงง่ายแต่ก็อย่าเผลอไปทำให้ใครรักใครหลงนะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราศีที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นเอาใจคนอื่นเก่ง เออเฉาะเลาะเป็น แล้วเขาก็จะรักจะหลงไปหลอกไปโกงเขาไม่ดีนะครับ ใช้คุณสมบัติพิเศษนี้ในเรื่องของ ความเข้าใจคนอื่นดีกว่า คนอื่นเขา มีความทุกข์ เราเข้าใจเขาในความทุกข์เขา ไม่ดูถูกเหยียดหยาม ไม่เอาเกณฑ์เอามาตรฐานตัวเองไปตัดสินคนอื่น นะตัดดูที่ตัวเองก่อน มันก็จะเป็นการ เปิดทัศนคติเปิดจิต สู่ความสุขความเจริญทัศนคติที่ดีเมตตาธรรมก็เกิดทรัพย์สินก็พอกพูนถือว่าดาวโคจรเด่นมากส่วนเรื่องการที่ต้องระวัง และการแก้เคราะห์แก้เคล็ดบอกไปแล้วนะครับลองปฏิบัติดู ทุกอย่าง อย่าเพิ่งเชื่อแต่ทำและพิสูจน์ผล เกิดอะไรขึ้นค่อยเชื่อตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิถีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่มาพูดคุยกับแต่ละท่านที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันในตอนนี้นะครับ